สวัสดีค่ะ พบกันกับครูอ้อมเช่นเคยค่ะ เรียนนาฏศิลป์กับครูอ้อมนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็คงยังอยู่ที่เรื่องของรำวงมาตรฐานค่ะ ก็เป็นการฝึกปฏิบัติท่ารำรำวงมาตรฐานนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ EP นี้ก็จะขอนำเสนอในบทเพลงยอดชายใจหาญค่ะสำหรับเพลงยอดชายใจหาญนะคะ เราจะใช้ท่ารำสองท่ารำด้วยกันนะคะ ก็คือท่าชะนีร่ายไม้นะคะสำหรับผู้ชายนะคะ ใช้ท่าจ่อเพลิงกาฬค่ะ จ่อเพลิงกาฬนะคะ ผู้หญิงใช้ท่าชะนีร่ายไม้ และผู้ชายใช้ท่าจ่อเพลิงกาฬอุ้ยชื่อท่าดูน่ากลัวจังเลยนะคะ <laughs> อ่ะจริงๆไม่น่ากลัวนะคะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะอ่ะมาดูท่าชะนีร่ายไม้นะคะชะนีร่ายไม้ค่ะ เราจะเริ่มจากผู้หญิงนะคะ เราจะขอ ฝึกผู้หญิงก่อนนะคะ ผู้หญิงนะคะใช้มือซ้ายตั้งวงค่ะ มือขวาเราจะส่ายมือนะคะ ส่ายแบบนี้นะคะ ส่ายแบบนี้ ถ้าเอาขึ้นมามือจะหงายนะคะ แล้วพลิกมือนะคะ วาดขึ้นวาดลงแบบนี้นะคะ ลองทำตามดูนะคะ ถ้าทำได้นะคะ ถ้าทำได้แล้วนะคะ ก็จะง่ายมากเลยนะคะ แบบนี้นะคะสองข้างค่ะ ลองฝึกไปพร้อมๆกันนะคะสองข้างนะคะ ลองทำให้ได้นะคะ จริงๆท่าที่เป็นการใช้มือแบบนี้นะคะ เราผ่านมาแล้วเนาะในบทเพลงรำซีมารำนะคะ แบบนี้นะคะทีนี้นะคะ มือทั้งสองมือนะคะ มือซ้ายเราจะตั้งวงนะคะ เราเริ่มจากมือซ้ายตั้งวง มือขวาเราจะส่ายแบบนี้ นะคะ ครูจะขออนุญาตยืนแบบเฉียงๆนิดนึงนะคะ ยืนแบบเฉียงๆนิดนึงเนาะนะคะส่ายแบบนี้ห้ามเกินหัวไหล่ไม่ต้องหูยกขึ้นไปขนาดนี้ไม่ต้องนะคะ แล้วก็ห้ามมาอยู่แค่ตรงนี้นะ เราจะเอาขึ้นมาระดับหัวไหล่แบบนี้นะคะ วงบนค่ะ วงบน มือซ้ายวงบนนะคะ เราจะทำแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยนมือนะคะ มือขวาเราจะไปตั้งวงบ้าง มือซ้ายเราจะ ส่ายบ้างนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยน นะคะ เปลี่ยน นะคะ แบบนี้ ง่ายมากๆเลยนะคะ มาดูของผู้ชายกันบ้างนะคะ ผู้ชายเนาะ ผู้ชายทำยังไงนะคะ ผู้ชายจะเริ่มจากมือขวาตั้งวงค่ะครูอ้อมจะขอยืนเฉียงนิดนึงนะคะ มือขวาตั้งวง มือซ้ายจีบหงายนะคะ ไม่เกินหัวไหล่นะคะ จะอยู่ที่ ระดับนี้นะคะ เราจะไม่ตึงเลยนะคะ เราจะงอนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วมือที่จีบอยู่เราก็จะม้วนไปตั้งวง นะคะม้วนไปตั้งวงนะมือขวาเราก็จะมาจีบบ้างช้อนมือจีบเมื่อกี้เราตั้งวงเราก็จะมา ช้อนแบบนี้นะคะเปลี่ยนค่ะ นะอันนี้เป็นสเต็ป มือก่อนนะคะ เปลี่ยนค่ะ สเต็ปผู้หญิงจะเป็นแบบนี้นะคะ โอ นะคะ โอเค stop กันเริ่มได้ สเต็ปผู้หญิงนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ มือซ้ายตั้งวงมือขวานะคะไปโอยอดชายใจ หาญขอสมานไมตรีเปลี่ยนมือน้องขอร่วมชีวีกอบกรณีกิจชาติจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะส่วนผู้ชายจะเริ่มจากมือขวานะ โอยอดชายใจหาญขอสมานไมตรีนะคะแล้วก็เปลี่ยนนะคะน้องขอร่วมชีวีกอบกรณีกิจชาติ แม้สุดยากลำเค็ญไม่ขอเว้นเดินตามน้องจักสู้พยายามทำเต็มความสามารถแค่นี้เองนะคะง่ายมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราลองไปดูสเต็ปเท้ากันค่ะ สเต็ปเท้านะคะง่ายมากๆสำหรับเพลงนี้นะคะยอดชายใจหาญค่ะเราจะใช้การย่ำนะคะ ย่ำไปเรื่อยๆนะคะ เราจะย่ำเท้าซ้ายคำว่าชายนะคะ แบบนี้นะคะแบบนี้แค่นี้เองนะคะแล้วก็ใช้การเบี่ยงตัวเนาะนะคะใช้การเบี่ยงตัวนะคะ เฉียงซ้ายเฉียงขวานะคะแบบนี้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราลองไปปฏิบัติกันทั้งเพลงเลยค่ะ
โอยอดชายใจหาญขอสมานไมตรีน้องขอรวมมือชีวีกอบการณี กิจชา แม้สุขยากลำเค็ญ ไม่ขอเป็นเดินตามน้องจะสู้พยายามทำเต็มความสามารถโอยอดชายใจหาญขอสมานไมตรีน้องขอรวมมือชีวีกอบการณี กิจชา แม้สู้ยากลำเค็ญไม่ท้อเป็นการตามน้องจะสู้พยายามทำเต็มความสามารถ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการฝึกปฏิบัติท่ารำเพลงยอดชายใจหาญค่ะ1ท่ารำของผู้หญิงและ1ท่ารำของผู้ชายนะคะอย่าลืมนะคะฝึกซ้อมให้ดีนะคะแล้วเราจะทำได้ค่ะสำหรับวันนี้ครูอ้อมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย